เมื่อบุรุษที่เก่งที่สุดในเรื่อง ผู้ที่เกือบจะสังหารมุซันได้ กลับต้องมากลายเป็นอสูร จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโยริจิกลายเป็นอสูร กล่าวสวัสดีเพื่อนๆช่อง TaiyoAni กันด้วยนะครับสำหรับ What If ในครั้งนี้จะเป็นตัวเหตุการณ์หากโยริจิได้กลายเป็นอสูรซึ่งดูจะเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่สำหรับหน่วยพิฆาตอสูรกันเลยทีเดียว จะมีใครหยุดเขาได้ไหม และเหตุการณ์จะเป็นยังไง เหตุการณ์จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงตอนที่มุซันได้พบกับโยริจิในช่วงแรก มุซันแม้จะเจอกับหน่วยพิฆาตอสูรมาเยอะ แต่ก็เริ่มที่จะเอือมระอาหมดความสนใจไปแล้ว จึงได้คิดว่าจะสังหารนักล่าอสูรคนนี้ไปแบบให้จบอย่างไว แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อตัวมุซันนั้นโดนโยริจิฟันไปแบบยังไม่ทันได้ตั้งตัว ซึ่งเป็นการฟันที่ทำให้มุซันบาดเจ็บสาหัส แถมไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้อย่างทันทีอีกด้วย เจ้าคิดว่าชีวิตคืออะไรกัน โยริจิได้เอ่ยปากถามในขณะที่มุซันนั้นกำลังโกรธและกลัวเลือดขึ้นหน้า ก็ได้แต่คิดว่าตอนนี้ตัวเขานั้นหากอยู่และสู้ต่อไปจะคงรอดยาก จึงตัดสินใจที่จะแยกตัวออกเป็นชิ้นส่วน และทำการหนีไปฟื้นฟูร่างกายทำให้ตัวมุซันนั้นในตอนนี้อ่อนแอลงไปอย่างมาก ทามาโยะจึงสามารถหลุดจากคำสาปของมุซันได้ บ้าจริง อีกนิดเดียวแท้ๆ ก็จะสามารถกำจัด kibutsuji ได้แล้ว ทำไมเจ้าถึงต้องการให้ชายเมื่อสักครู่นี้ตายล่ะ ทั้งๆที่เจ้าเองก็เป็นอสูรด้วยเช่นกันนี่ ดิฉันเป็นอสูรก็จริง แต่ดิฉันไม่ได้ต้องการมันเลย ดิฉันแค่ต้องการเห็นลูกของดิฉันได้เติบโต แต่ในตอนนั้นดิฉันนั้นได้ป่วยหนักและกำลังจะจากโลกนี้ไป ตัว kibutsuji ก็ได้เข้ามาเสนอให้เป็นอสูรจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว ดิฉันก็ไม่คิดเลยว่าการเป็นอสูรนั้นจะกระหายเลือดเนื้อมนุษย์ได้ถึงขนาดนี้ คลั่งไม่มีสติได้เผลอสังหารครอบครัวไปแบบไม่ได้ตั้งใจ เลือดของชายผู้นั้นมันคือเลือดที่จะเปลี่ยนให้คนธรรมดากลายเป็นปีศาจเฉกเช่นมันจริงๆ คิดว่าต่อจากนี้ชายผู้นั้นจะไม่ปรากฏตัวออกมาจนกว่าท่านจะสิ้นลมหายใจแล้วล่ะค่ะ ข้าน่ะทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยจริงๆ พี่ชายฝาแฝดก็ไปเข้าร่วมกับชายผู้นั้น โดยหวังให้ตนมีชีวิตรอดอย่างยาวนาน ถึงขั้นได้ยอมเสียเกียรติ ช่างน่าเวทนายิ่งนัก ทามาโยะมีอาการสั่นกลัวๆโยริจิอยู่เล็กน้อย ก่อนที่จะวิ่งหนีไป โยริจิไม่ได้ตามไปจัดการกับทามาโยะที่เป็นอสูรเนื่องจากสัมผัสได้ว่าทามาโยะจะไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตใครอย่างแน่นอน โยริจิได้โดนขับไล่ออกจากหน่วยพิฆาตอสูรเนื่องจากพี่ชายฝาแฝดได้กลายเป็นอสูรที่สังหารผู้ใช้ปานตะวันกับผู้นำของหน่วยพิฆาตอสูรตระกูลอูเวียชิกิไป ยิ่งไปกว่านั้นโยริจิยังพลาดที่จะสังหารมุซันได้อีกด้วย โยริจิผู้ที่ไร้เส้นทางเดินจึงได้มุ่งหน้ากลับไปที่บ้านหลังเก่าของเขา แต่ปรากฏว่าก็ได้มีคนเข้ามาอาศัยอยู่แล้วนั่นก็คือตระกูลคามาโดะ ตระกูลคามาโดะนั้นได้ต้อนรับโยริจิเป็นอย่างดี และเคารพนับถือท่านซามูไรผู้นี้เป็นอย่างมาก ทุกครั้งที่โยริจิมาก็มักจะทำการต้อนรับอย่างอบอุ่นประจำ โยริจิต้องการที่จะหาผู้สืบทอดปานตะวันของเขา แต่เพื่อป้องกันไม่ให้โคคุชิโบกับมุซันรู้ จึงได้ทำการเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นระบำเทพสุริยันหรือฮิโนคามิคังุระนั่นเอง ซูมิโยชิได้ทำการจดจำกระบวนท่าไร่รำเหล่านั้น และทำตามอยู่ทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งโยริจิได้มอบต่างหูลายไพ่ฮานาฟุดะที่เขานั้นติดตัวอยู่ประจำให้กับซูมิโยชิไป และได้จากไปแบบไม่กลับมาหาครอบครัวคามาโดะอีกเลย โยริจิได้พเนจรไปเรื่อยๆไล่กำจัดเหล่าอสูรไป จนกระทั่งได้เจอกับทามโยะอีกครั้ง ท่านซามูไรตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้ข้าไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย ไล่ปราบอสูรอย่างไร้จุดหมายไปเรื่อยๆ เพื่อหวังลดอัตราการตายของมนุษย์ที่ต้องถูกอสูรกัดกิน แต่ก็ไร้วี่แววชายผู้นั้น ท่านคงจะหมายถึง kibutsuji Muzan ชายผู้นั้นหวาดกลัวความตายเหนือสิ่งอื่นใด ในตอนที่ดิฉันยังอยู่ภายใต้คำสาปของมุซัน ดิฉันได้เชื่อมโยงกับจิตของเขา รวมถึงความคิด จึงได้รู้ว่าตัวมุซันนั้นกลัวความตายมากกว่าสิ่งอื่นใด และการที่ท่านซามูไรที่เกือบจะสังหารเขาได้ ก็คงไม่ต่างอะไรกับตัวท่านนั้นเป็นความตายที่จะพามุซันไปลงนรกหรอกค่ะ เกรงว่ามุซันจะไม่ปรากฏตัวออกมาจนกว่าท่านจะตายจากไปแล้วจริงๆ แล้วพอจะมีวิธีอะไรบ้างไหมที่จะทำให้ข้านั้นได้เจอกับชายผู้นั้น ดิฉันเกรงว่าจะไม่มีอะไรนอกจากตัวท่านนั้นต้องกลายเป็นอสูรและมีชีวิตอย่างยืนยาว เจ้าสามารถทำให้ข้าเป็นอสูรได้สินะ ก็ดิฉันก็ยังไม่เคยทำหรอกนะคะ แต่การกลายเป็นอสูรนั้นจำเป็นที่จะต้องกินเลือดเนื้อมนุษย์เท่านั้น ท่านจะรับได้หรือไม่ ข้าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว หากข้าได้มีโอกาสแก้มือด้วยสังหารกับชายผู้นั้นลงได้โดยมือของตัวเอง ถ้าเป็นอสูรแล้วล่ะก็ดิฉันมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นค่ะ เหตุการณ์ได้ตัดภาพไปทางฝั่งของโคคุชิโบที่กำลังไล่กวาดล้างผู้ที่สามารถใช้ปานตะวันได้ ก็ได้พบเข้ากับน้องชายของเขา แกเองเหรอโยริอิจิ มีธุระอะไร อย่าบอกนะว่าจะมากำจัดข้านะ พี่ชายข้ารับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของรอยปานแล้วล่ะ ถ้าพี่ชายเป็นอสูรข้างขึ้นที่หนึ่งแล้วล่ะก็ข้าก็จะขอเป็นอสูรข้างขึ้นที่สองจะได้ไหม นี่เจ้าพูดอะไรของเจ้าน่ะ ฝีมือที่เจ้ามีมันเหนือยิ่งกว่าข้าซะอีก แถมเจ้ายังกลัวตายเพราะรู้เรื่องรอยปานอีก น่าสมเพชซะจริงๆน้องข้า เสียงปริศนาได้ลอยออกมาจากมุมมืด ถ้าแกต้องการที่จะเป็นอสูรแล้วทำประโยชน์สูงสุดให้กับข้าแล้วล่ะก็ข้าก็ยินดี ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกจะเป็นอสูรที่เก่งกว่าโคคุชิโบได้ขนาดไหนกัน ไม่แน่ แกอาจจะเป็นอสูรที่ถูกเลือกด้วยก็ได้ เสียงนั้นก็คือเสียงของชายที่เรานั้นคุ้นชื่อดี ใช่ครับ มันคือkibutsuji Muzan นั่นเอง ไม่ได้นะครับท่านมุซัน หากเจ้านี่เป็นอสูรแล้วล่ะก็มันคงจะมีแผนอะไรแน่ๆ ไม่เป็นอะไรหรอกโคคุชิโบ ต่อให้มีแผนหรือไม่หากโยริจิเป็นอสูรแล้วล่ะก็ น่าจะสามารถโดนแสงแดดได้แน่นอน มุซันนั้นได้เปลี่ยนโยริจิให้กลายเป็นอสูรและ และก็ตามคาดโยริจิที่ได้กลายมาเป็นอสูรมีฝีมือแข็งแกร่งยิ่งกว่าราชาอสูร แต่ทางตัวของเขาก็ขอเป็นแค่ข้างคืนที่สองรองจากพี่ชายของเขานั่นเอง ในช่วงแรกมุซันรู้สึกผิดหวังอยู่เล็กน้อย เนื่องจากที่แม้ตัวโยริจิเองก็ยังไม่สามารถถูกแสงอาทิตย์ได้ ถึงจะอย่างนั้นการที่โยริจิมาเป็นอสูรนั้น ก็ทำให้มุซันนั้นสบายใจมากขึ้นกว่าเดิม จะไม่มีใครสามารถกำจัดเขาได้อีกต่อไปแล้วหากมีโยริจิอยู่ มุซันได้เร่งเดินหน้าแผนการเปลี่ยนคนให้กลายมาเป็นอสูรเพื่อที่จะหาผู้ที่มีคุณสมบัติต่อไป พร้อมกับหาดอกฮิกังสีน้ำเงินไปด้วย แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แผนของมุซันนั้นคืบหน้าแต่อย่างไร เวลาได้ผ่านมาจนถึงยุคของทันจิโร่ อสูรข้างขึ้นในตอนนี้เป็นข้างขึ้นที่หนึ่งโคคุชิโบ ข้างขึ้นที่สองโยริอิจิข้างขึ้นที่สามโดมะข้างขึ้นที่สี่อาคาสะข้างขึ้นที่ห้าฮังเทนงูข้างขึ้นที่หกกิวทาโร่กับดาคิและเตรียมข้างขึ้นอันดับที่หกเป็นเก็กโกะกิวทาโร่และดาคิได้ตายในภาคย่านเลิงลมเก็กโกะกับฮังเทนงูได้ตายในภาคหมู่บ้านช่างตีดาบเหตุการณ์ได้ตัดมาในศึกปราสาทไร้ขอบเขตที่ทางตัวนักล่าอสูรจะต้องไปเจอกับข้างขึ้นทางด้านตัวโยริจิได้รับคำสั่งจากมุซันให้มาคอยเฝ้ารังไหมเพื่อป้องกันไม่ให้เหล่านักล่าอสูรหรือรวมถึงเหล่าเสาหลักมาจัดการหรือทำอะไรได้ในตอนนี้เปรียบเสมือนกับว่าโยริจิเป็นบอดี้การ์ดตลอดเวลาของมุซันในภาคปราสาทไร้ขอบเขตไปเลยเหตุการณ์ในภาคปราสาทไร้ขอบเขตจะดำเนินการไปตามเรื่องหลักเลยจนกระทั่งได้เข้าปะทะกับมุซันตัวโยริจิได้เข้ามาขวางและป้องกันไม่ให้ใครได้แตะต้องกับมุซันได้ถ้าทำยังไงดีล่ะไม่นึกมาก่อนเลยว่าอสูรข้างขึ้นที่สองจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้โยริจิได้แกว่งดาบแค่ทีเดียวก็สามารถกำจัดเหล่านักล่าอสูรได้ทั้งหมดแล้วจนกระทั่งพวกทันจิโร่ได้มาถึงบวกกับเสาหลักทุกคนที่เหลือรอดตัวมุซันนั้นได้ทำการหนีและหลบซ่อนเพื่อดูสถานการณ์การต่อสู้ของโยริจิทันจิโร่ที่ได้เห็นมุซันหนีนั้นจึงได้ตะโกนออกไปว่าอย่าหนีนะไอ้คนชั่วแกจะต้องได้รับกรรมที่แกได้ก่อขึ้นไว้kibutsujiมุทันจิโร่ยังพูดไม่ทันจบคมดาบที่รวดเร็วก็ได้เข้ามาใกล้ที่จะถึงตัวทันจิโร่ที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวที่อยู่ได้เข้ามาเอาตัวเองมาบังการโจมตีของโยริจิเพื่อป้องกันไม่ให้ทันจิโร่นั้นได้ตายลงไปการโจมตีของโยริจินั้นรุนแรงไปอย่างมากถึงขั้นกิยูนั้นขาดครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวคุณกิยู ทันจิโร่ มีชีวิตรอดต่อไปนะเสียงสุดท้ายของโทมิโอกะทำให้บรรยากาศแถวนั้นดูมีความสิ้นหวังเพราะเพียงแค่การโจมตีแค่ครั้งเดียวก็สามารถทำให้รอบข้างพังทลายลงได้และสามารถจัดการกับเสาหลักลงได้หนึ่งคนแรงกดดันอันมหาศาลจากชายผู้นี้ทำให้บรรยากาศโดยรอบได้รับแรงกดดันอันมหาศาลไม่ทันได้คิดอะไรมากทันจิโร่ก็ได้เข้าไปโจมตีแบบลืมหยุดหายใจและลบจิตสังหารของตัวเองลงเหลือเพียงแค่ความโกรธทันจิโร่ได้เข้าไปโจมตีใส่โยริจิแบบรวดเร็วถึงขั้นที่เสาหลักอสรพิษกับเสาหลักคนอื่นๆนั้นมองไม่ทันกันเลยทำให้การโจมตีของทันจิโร่ในครั้งนี้มีความรุนแรงเป็นอย่างมากแต่โยริจิก็สามารถปัดป้องได้หมดทุกกระบวนท่าของทันจิโร่กระบวนท่าแบบนี้เหมือนกับหุ่นที่เราเคยฝึกที่หมู่บ้านช่างตีดาบไม่ผิดแน่คนคนนี้ก็คือคนคนเดียวกับที่หุ่นนั้นจำลองไม่ผิดอย่างแน่นอนต่อไปซ้ายเหรอปัดการโจมตีได้ต่อไปข้างล่างแน่เยี่ยมถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วก็น่าจะพอสู้ได้ทันจิโร่ได้ปัดป้องกระบวนท่าและโจมตีสวนกับโยริจิได้อย่างสูสีแต่หารู้ไม่ว่าความจริงแล้วทันจิโร่ถูกฟันไปแล้วกว่าสามร้อยครั้งอะ แย่แล้วเราได้รับบาดแผลมากจนเกินไปแถมการโจมตีครั้งนั้นที่เราโดนไปนั้นมันค่อยๆร้อนขึ้นทุกทีแล้วเรากับว่าเรากำลังถูกเผาไหม้ยังไงอย่างนั้นในระหว่างที่ทันจิโร่กำลังจะโดนปิดฉากนั้นก็ได้มีเสาหลักคนอื่นเข้ามาช่วยปราณอสรพิษกระบวนท่าที่ห้าอสรพิษคืบคลานปานความรักกระบวนท่าที่หกมรสุมรักโบกพัดผิวแผ่วการโจมตีครั้งนี้ของมิซึริกับโอบาไนสามารถขัดขวางการสังหารทันจิโร่ได้แต่แล้วทั้งคู่ก็กลับเห็นว่าแขนทั้งสองข้างของตนเองนั้นได้ขาดไปหมดแล้ว มิซึริกับโอบานายในตอนนี้หมดสภาพการต่อสู้แล้วได้นั่งรอความตายที่กำลังเข้าคืบคลานมาหาพวกตนความสิ้นหวังได้มาเยือนหน่วยพิฆาตอสูรโยริจิได้เข้ามาปิดชีพพวกเขาทั้งคู่พร้อมกับเสาหลักทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นในระหว่างที่โยริจิกำลังจะฟันเข้ามาที่คอทันจิโร่เองช่วงเสี้ยววินาทีที่กำลังจะสังหารทันจิโร่ได้พร้อมกับเสียงดังสับประหลาดดังออกมาว่าปราณตะวันกระบวนท่าที่สิบเอ็ดมังกรสุริยันกาดกรดแต่ทันใดนั้นเองตัวปราสาทไร้ขอบเขตได้พาทุกคนออกมาสู่โลกภายนอกได้แบบงงๆตัวมุซันที่ออกมาโลกภายนอกด้วยก็ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับเสียงที่ดังชึบที่บริเวณท้องของมุซันมุซันสังเกตเห็นได้ว่าโยริจิกับทันจิโร่ได้ใช้ดาบของตัวเองนั้นเสียบไปที่ท้องของตนโยริจิทำไมแกถึงขัดขืนข้าได้จริงๆแล้วข้าน่ะไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าอยู่แล้วเพราะเดิมทีข้าเป็นอสูรที่เกิดมาจากธรรมโยะยังไงล่ะจึงเป็นอสูรที่ไม่ได้มาจากแกและไม่ถูกคำสาปของแกในตอนนั้นที่ข้าได้รับเลือดของแกมันก็เป็นเพียงแค่การหลอกเท่านั้นเหตุการณ์ในย้อนกลับไปอดีตในตอนที่ธรรมโยะได้คิดแผนที่จะโค่นล้มมุซันออกได้ก็ได้เปลี่ยนโยริจิให้กลายเป็นอสูรและที่น่าทึ่งก็คือสามารถถูกแสงตะวันได้เลยและไม่จำเป็นที่จะต้องกินเนื้อมนุษย์โยริจิมีมนต์อสูรโลหิตที่สามารถหลอกระหว่างความเป็นมนุษย์กับอสูรได้หรือก็คือสามารถเข้าออกความเป็นมนุษย์กับอสูรได้อย่างอิสระธรรมโยะต้องการให้โยริจิแอบแทรกซึมเข้าไปอยู่กับมุซันเพื่อที่ตัวมุซันนั้นจะได้เลิกหลบซ่อนในตอนที่โยริจิได้รับเลือดของมุซันมานั้นพลังมนต์อสูรโลหิตของโยริจิก็ได้เริ่มกระบวนการการกรองเลือดของมุซันให้สามารถหลุดออกจากคำสาปได้ทันทีแต่เพื่อไม่ให้มุซันนั้นจับได้จึงได้ทำการหลอกว่าตัวโยริจิยังตกอยู่ภายใต้การควบคุมของมุซันอยู่เหตุการณ์กลับมาที่ปัจจุบันมุซันได้ถามต่อไปอีกว่าแล้วนาคิเมะทำอะไรอยู่ทำไมถึงปล่อยเสาหลักที่แกฆ่าไปนั้นรอดมาได้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับปราสาทไร้ขอบเขตนั่นน่ะเป็นฝีมือของยูชิโร่ ที่ได้ทำการควบคุมนาคิเมะและสร้างภาพลวงตาขึ้นมายังไงล่ะแล้วตอนนี้ไม่มีปราสาทไร้ขอบเขตอีกต่อไปแล้วนาคิเมะเองก็ถูกสังหารไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยพวกแกนี่มันรวมหัวกันทำเรื่องไร้สาระกันนี่หว่าใหญ่ผู้หญิงคนนั้นแผนการล่อเหลี่ยมมากนักมุซันได้ตอบโต้โดยใช้แส้กระดูกหนามจำนวนมหาศาลโจมตีใส่โยริจิและทันจิโร่ซึ่งทุกการโจมตีนั้นได้มีเลือดของมุซันจำนวนมหาศาลที่จะไม่เปลี่ยนคนให้กลายเป็นอสูรแต่จะเป็นการทำลายเซลล์แทนทันจิโร่ได้ถูกการโจมตีนั้นเข้าให้จึงทำให้ตอนนี้ทันจิโร่ติดพิษและทรมานเป็นอย่างมากโยริจิได้ทำการฟันเข้าที่คอของมุซันและลำตัวอีกห้าร้อยแผลภายในเวลาเพียงแค่ห้าวินาทีมุซันถึงกับกรีดร้องและทรมานแสบร้อนแสบไหม้เป็นอย่างมาก หน่อยไอ้เจ้าปีศาจนี่สงสัยคงจะมีแค่ทางเดียวก็คืออย่างน้อย ต้องได้ดูดกลืนมันไม่ก็ทันจิโร่ เพื่อให้ข้านั้นทนต่อแสงตะวันที่กำลังจะมาถึงได้ แล้วโอกาสที่พวกมันจะฆ่าข้าได้ก็จะลดลงตามไปด้วย มุซันไม่รอช้ารีบเข้าไปหาทันจิโร่เพื่อที่จะดูดกลืน แต่ก็ถูกโยริจิเข้ามาขวางเอาไว้ ปราณตะวันกระบวนท่าที่สิบสาม การโจมตีครั้งนี้ทำให้มุซันนั้นเกือบที่จะต้องตายลง มุซันกำลังจะทำการกระจายตัวเหมือนกับก่อนหน้านี้ แต่ก็ไม่สามารถกระจายตัวได้ เพราะมุซันนั้นโดนยาของทามโยะเล่นงานเข้ามานั่นเอง ในจังหวะนั้นที่โยริจิกำลังจะเข้ามาสังหารมุซันนั้น จู่ๆโยริจิก็ได้กระอักเลือดขึ้นมาแบบงงๆ ตัวมุซันนั้นได้ยิ้มและหัวเราะออกมา <laughs> ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงแล้วสินะ ความเป็นจริงแล้วน่ะ เลือดของข้าที่เข้าไปในตัวแก แม้จะกรองมันและหลุดออกมาจากการควบคุมของข้าได้ แต่สำหรับแกแล้วข้าให้เลือดแบบพิเศษโดยเฉพาะเลย แม้จะหลุดออกจากคำสาปไปได้ แต่ถ้าร่างกายของคนคนนั้นมีอายุเกิน สี่ร้อย ปีไปแล้ว จะเริ่มกระบวนการทำลายเซลล์ตัวเองลงแบบช้าๆ เพราะถือว่าเป็นผู้ทรยศต่อข้า มุซันได้ทำการฟื้นฟูส่วนที่ถูกทำลายไป แล้วก็ได้เดินเข้าไปหาโยริจิที่กำลังอ่อนแอลง พร้อมกับโจมตีซ้ำเพื่อทำให้โยริจิได้ตายไวขึ้น ในตอนนี้เซลล์ในร่างกายของแกน่าจะถูกทำลายไปแล้วมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ สินะ ดูแล้วน่าจะอยู่ได้อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมง งั้นข้าก็จะได้ให้แกได้ไปสบายมากยิ่งขึ้นแล้วกัน ทันใดนั้นเองทันจิโร่ก็ได้รับยาแก้พิษจากแมวของทามโยะแล้วลุกขึ้นมาอีกครั้ง ฟันเข้าที่แขนของมุซัน และยิ่งไปกว่านั้น ปราณวาลีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดผิวน้ำสงบนิ่ง ปราณความรักกระบวนท่าที่สองความรักอันเร่าร้าน ปราณหินผากระบวนท่าที่สี่หินลาวาลุกไล่นะโมอมิตพุทธ ปราณวายุกระบวนท่าที่ห้าลมหนาวกระโชก ปราณอสรพิษกระบวนท่าที่สองเขี้ยวอสรพิษ กระบวนท่าเหล่านี้ได้เข้ามาโจมตีใส่มุซัน อะไรกันเจ้าพวกเสาหลักพวกนี้มันยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ก็ตอนนั้นมันถูกโยริจิจัดการไปแล้วนี่ <coughs> ข้าก็บอกเจ้าไปแล้วว่าอสูรที่ชื่อยูชิโร่ขอสร้างภาพลวงตาอยู่ทุกครั้งในศึกครั้งนี้ เพื่อหลอกแกยังไงล่ะมุซัน ไอ้เจ้าพวกหนอนแมลงที่ไม่ยอมตาย ดิ้นรนกันเข้ากองไฟกันอยู่ได้ ถ้าอยากตายนักก็เข้ามาเลย กาอีกสามสิบนาทีพระอาทิตย์จะขึ้นแล้ว มุซันเมื่อได้ยินแบบนั้นจึงตัดสินใจว่าถ้าหากต่อสู้ต่อไปแล้วก็สภาพร่างกายที่อ่อนแอลงแบบนี้มีหวังตัวเขานั้นก็จะไม่รอดเช่นกัน เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะวิ่งหนี ทุกคนต่างก็วิ่งไล่ตามมุซันที่กำลังหลบหนี เพื่อที่จะสังหารมุซันลงให้สิ้นซาก มุซันนั้นก็ได้ตอบโต้พวกทันจิโร่ที่วิ่งไล่มา ไอ้พวกแมลงเม่าข้าจะส่งพวกแกไปลงนรกเดี๋ยวนี้ละ มุซันได้ทำการใช้คลื่นกระแทกและใช้ลูกแก้วพลังจากปากยิงใส่พวกทันจิโร่และเสาหลักจนเกิดเป็นแรงระเบิดที่มหาศาล พื้นที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิง จึงทำให้ยากที่จะตามตัวมุซันได้ทัน มุซันได้หลบหนีไปที่ที่คาดการณ์ว่าแสงแดดจะส่องมาไม่ถึง และได้ทำการวิเคราะห์ตัวยาที่กำลังออกฤทธิ์กับเขาอยู่ มุซันได้ใช้เวลาสักพักเพื่อสู้กับยาตัวที่ทำให้เขาไม่สามารถแยกส่วนออกมาได้ แต่ในระหว่างนั้นเองทันจิโร่ได้ตามมาถึงจุดที่มุซันอยู่
kibutsuji muzan แกไม่มีวันหนีความผิดที่แกได้ก่อเอาไว้อย่างแน่นอน จงชดใช้ความผิดของแกซะ แกมาตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วแหละคามาโดะทันจิโร่
มุซันในตอนนี้ได้วิเคราะห์ตัวยาเสร็จสิ้นแล้ว และกำลังกระจายตัวหนีเหมือนกับตอนนั้น และแล้วตัวมุซันก็สามารถกระจายตัวออกมาได้สำเร็จ มุซันนั้นได้กระจายตัวออกมาโดยมีทั้งหมด หนึ่งแสน ส่วน ซึ่งมากกว่าตอนนั้นอีก ทันจิโร่ได้ตกใจไปสักพักหนึ่ง แล้วก็จับทางได้ว่าตัวเขานั้นจะต้องฟันชิ้นส่วนพวกนี้ให้หมด ทันจิโร่ได้ฟันชิ้นส่วนมุซันไปได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ส่วน ทุกคนช่วยกันฟันชิ้นส่วนพวกนั้นให้หมด มันคือมุซัน เหล่าเสาหลักต่างคนต่างก็ช่วยกันฟัน กา อีกหนึ่งนาทีพระอาทิตย์จะขึ้น ทุกคนต่างก็กำลังแข่งกับเวลาโดยรวมแล้วทุกคน อิโนสุเกะ เซอิสึ คานาโอะ และเสาหลักทุกคนรวมกันแล้วฟันได้ สามหมื่นสองพัน ส่วน บ้าเอ้ย ยังเหลืออีกตั้ง ห้าหมื่น ส่วนแน่ มีหวังมุซันได้หนีไปก่อนพวกเราที่จะฟันหมดแน่นอน
คามาโดะทันจิโร่ ตั้งสมาธิเพ่งจิตรวมปราณให้ดีสิ ตัดจิตใจที่สั่นไหวของเจ้าออกไป ใช้จิตสัมผัสเพ่งไปที่การรับรู้ แล้วเจ้าจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของมุซันทุกส่วน เพ่งจิตรวมปราณซะ
โยริจิได้บอกทันจิโร่พร้อมกับตั้งกระบวนท่าฟันชิ้นส่วนเนื้อของมุซันอย่างรวดเร็ว ทันจิโร่ได้ทำตามคำแนะนำนั้น และนึกถึงคำพูดของเรนโงคุไปด้วย
จงเผาผลาญจิตใจซะ
ทันใดนั้นเองทันจิโร่ได้เคลื่อนไหวได้พลิ้วไหวและรวดเร็วมากยิ่งกว่าก่อนหน้านี้เป็นเท่าตัว กระบวนท่าปานตะวันกระบวนท่าที่สิบสามของทั้งคู่ ช่างเป็นภาพที่งดงาม การไล่ลำของทั้งคู่นั้นพร้อมเพรียงกันจนกระทั่งฟันมาถึงส่วนสุดท้ายของมุซันแล้ว มุซันนั้นได้ขยายร่างออกมาและได้ทำการบีบไปที่คอของทันจิโร่และโยริจิ
ไอ้พวกหนอนแมลง กัดจิกฆ่าคนนี้ไม่เลิกเลยนะ แกคิดว่าชีวิตคืออะไรกัน นึกอยากเล่นกับชีวิตคนอื่นยังไงก็ได้ มันถูกต้องแล้วหรือ
ชีวิตของพวกคนเหล่านั้นที่แกนั้นได้ช่วงชิงไป แกจะต้องชดใช้มัน จงมอดไหม้ไปซะ
จงมอดไหม้ไปซะ คิบุสึจิมุซัน
คิบุสุจิมุซัน เสียงดาบสิ้นสุดลงพร้อมกับแสงแดดยามรุ่งอรุณมาเยือนทำให้ร่างของมุซันนั้นสลายไปในที่สุด โยริจิได้ตายลงไปเนื่องจากการทำลายเซลล์ของมุซัน หลับให้สบายนะครับ ท่านซามูไรผู้มีพระคุณของตระกูลคามาโดะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนั้นได้ทำมาตลอด ห้าร้อย ปีนะครับ และเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็จะจบลงเหมือนกับฉบับมังงะเลย เพียงแต่การตายของมิซึริ โอบาไนและเกียวเมจะเปลี่ยนเป็นตายตามอายุขัยแทน โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ What If หากโยริจิกลายเป็นอสูร ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ ใช่ไหมล่ะครับ สรุปก็คือไม่มีใครที่จะสามารถหยุดโยริจิได้ ยกเว้นตัวเลือดของมุซันเองนะครับ <laughs> ถ้าเกิดชอบยังไงก็ขอกดไลค์กด subscribe และแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาตะไอมาโชเนะ